พระองค์ เพราะเขาจะกล่าวว่าพระเยโฮวาไม่ได้ทรงปรากฏแก่ท่านเลย พระยาเวห์จึงตรัสกับโมเสสว่าอะไรอยู่ในมือของเจ้า ท่านทูลว่าไม้เท้าพระเจ้าข้า พระองค์ตรัสว่าโยนลงไปที่พื้นดินเถิด ท่านจึงโยนไม้เท้าลงบนพื้นดิน ไม้เท้านั้นก็กลายเป็นงู โมเสสก็หนีไปจากงูนั้น พระยาพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าเอื้อมมือไปจับหางงูสิ ท่านจึงเอื้อมมือไปจับหางมัน ก็กลายเป็นไม้เท้าอยู่ในมือของท่าน เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เชื่อว่าพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของพวกเขา พระเอ่อคือพระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอิสอัค และพระเจ้าของยาโคบทรงปรากฏแก่เจ้าแล้ว พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสอีกว่าเอามือสอดเข้าไปไว้ที่อกของเจ้า ท่านก็สอดมือไว้ที่อก เมื่อชักมือออก มือของท่านก็เป็นโรคเรื้อนขาวเหมือนหิมะ พระองค์จึงตรัสว่าเอามือสอดไว้ที่อกอีกครั้งหนึ่ง โมเสสก็สอดมือเข้าไปที่อกอีก แล้วเมื่อท่านชักออกมาดูสิ มือนั้นก็กลับเป็นปกติเช่นเดิม พระเจ้าตรัสว่าถ้าพวกเขาไม่เชื่อเจ้า และไม่ใส่ใจหมายสำคัญครั้งแรกนี้ พวกเขา อาจเชื่อหมายสำคัญครั้งที่สอง ถ้าพวกเขาไม่เชื่อหมายสำคัญทั้งสองครั้งนี้ ทั้งไม่ฟังเสียงของเจ้า จงตักน้ำจากแม่น้ำไนล์และเทลงบนพื้นดินแห้ง แล้วน้ำที่เจ้าตักมาจากแม่น้ำนั้นจะกลายเป็นเลือดบนดินแห้งนั้น แต่โมเสสทูลพระยาเวห์ว่าองค์เจ้านายของเอ่อองค์เจ้านายข้าพระองค์ไม่ใช่นักพูดทั้งในอดีตและตั้งแต่เมื่อพระองค์ตรัสกับผู้รับใช้ของพระองค์ข้าพระองค์เป็นคนพูดไม่คล่อง พระยาเวห์จึงตรัสกับโมเสสว่าใครเล่าสร้างปากมนุษย์หรือทำให้เป็นใบ้หูหนวกตาดีหรือตาบอดเรายาเวห์ผู้เอ่อเป็นผู้ทำไม่ใช่หรือบัดนี้ไปเถิดเราจะช่วยให้เจ้าพูด และจะสอนคำซึ่งควรจะพูดแต่ท่านทูลว่าองค์เจ้านายโปรดใช้คนอื่นไปเถิด พระยาเวห์จึงกริ้วโมเสสแล้วตรัสว่า เจ้ามีพี่ชายคืออาโรนคนเลวีไม่ใช่หรือ เรารู้แล้วว่าเขาเป็นคนพูดเก่งและดูสิบัดนี้เขากำลังเดินทางมาหาเจ้าเมื่อเขาเห็นเจ้า เขาจะดีใจเจ้าจงพูดกับเขาและบอกคำที่จะให้เขาพูดแล้วจะช่วยเจ้าและเขาเอ่อช่วยเจ้าและเขาในการพูดและสั่งสอนเจ้าทั้งสองคนให้รู้ว่าควรทำอย่างไรแล้ว เอ่อเขาจะเป็นผู้พูดกับประชาชนแทนเจ้าเขาจะเป็นปากแทนเจ้าและเจ้าจะเป็นดังพระเจ้าสำหรับเขาเจ้าจงถือไม้เท้านี้ไว้เพื่อทำหมายสำคัญต่างๆ <coughs> พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้นะก็เป็น สิ่งที่พระเจ้าจะใช้โมเสสนะให้ไปหาประชาชนไปช่วยประชาชนที่ อยู่ใน ประเทศอียิปต์นะ ก็ เมื่อเราได้อ่านพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เราก็จะเห็นถึง ความรู้สึกนะความรู้สึกของพระเจ้าที่ในเวลาที่คุยกับโมเสส พระเจ้านั้นให้หมายสำคัญ นะให้หมายสำคัญกับโมเสส ทั้งงูนะทั้งบอกว่า ทั้งงูแล้วก็ทั้งมือที่สอดเข้าไปที่อกแล้วก็กลายเป็นโรคเรื้อนแล้วก็กลับเป็นปกตินะแล้วก็ทั้งที่พระเจ้าบอกว่าถ้าไม่เชื่ออีกนะให้ตักน้ำ ตักน้ำ แล้วก็เทลงพื้นดินน้ำก็จะกลายเป็นเอ่อเลือดนะเลือดบนพื้นดินแห้ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะก็น่าจะเป็นสิ่งที่ เอ่อสร้างความมั่นใจนะให้กับโมเสสในการที่จะเอ่อทำตามพระมหาบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ให้ไปที่ประเทศอียิปต์เพื่อนำชนชาติของพระองค์ออกจากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์นะแต่เราก็สังเกตเห็นว่าด้วยความกลัวนะคะความกลัวที่เกิดขึ้นในใจของโมเสส โมเสสก็ทั้งๆที่เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ เลือกเขานะเลือกเขาแล้วอยู่กับเขาได้เห็นถึงการอัศจรรย์อะไรต่างๆโมเสสก็ยังกลัว นะโมเสสก็ยังกลัวแล้วก็ความกลัว ต่างๆที่เกิดขึ้นก็กลัวว่าคนไม่ฟังกลัว ฟาโรห์ประเทศอียิปต์ด้วยนะก็เลยปฏิเสธพระเจ้า ปฏิเสธพระเจ้า เออก็บอกว่าถ้าเกิดเขาถามว่าพระเจ้าเป็นใครนะแล้วก็พระเจ้าปรากฏกับเธอเหรอเธอถึง สามารถมาบอกว่าพระเจ้าเป็นใครนะ แล้วก็ เออโมเสสก็บอกว่า เขาเป็นคนพูดไม่เก่ง พูดไม่คล่อง ก็ เป็น ข้ออ้างนะข้ออ้างในการที่จะไปเสร็จการทรงเรียกของพระเจ้าที่จะใช้ตนเองเพราะว่ารู้สึกว่างานที่ พระเจ้าใช้ตนเองไปทำนั้นรู้สึกว่ามันใหญ่หลวงมากนะมันใหญ่หลวงมากเราต้องไปเผชิญกับ ฟาโรห์แล้วก็ ต้องไปเผชิญกับชนชาติอิสราเอลอีกนะไม่รู้จะทำอย่างไรก็ บอกว่า จะพูดยังไงดีนะจะไปพูดยังไงดีว่าพูดเป็นคนพูดไม่เก่ง ก็เป็น สิ่งที่โมเสสปฏิเสธพระเจ้า แล้วสิ่งที่เราเห็นอีกก็คือว่าความอดทนนะความอดทนของพระเจ้าสำหรับ ผู้ที่พระเจ้าจะทรงใช้ นะ ความอดทนของพระเจ้า แสดงว่าพระเจ้าใช้คนใดคนหนึ่งเนี่ยพระเจ้าทรงเห็นว่าคนนั้น เหมาะสมแล้วในการที่จะทำงานของพระเจ้าในการที่จะทำพันธกิจของพระเจ้า <coughs> ในโลกนี้ นะแต่ก็ เราก็เห็นว่าโมเสสปฏิเสธทั้งๆที่อยู่เห็นรู้ว่าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่แต่ไม่อยากจะทำงานนี้ ไม่อยากจะทำงานนี้พระเจ้าก็หาวิธีทางออกและแก้ไขแล้วว่าเพิ่มความมั่นใจให้กับโมเสสก็คือว่าเจ้าพูดไม่เก่งเหรอนะถ้าเจ้าพูดไม่เก่งเดี๋ยวจัดหาผู้ช่วยให้ก็คืออาโรน อาโรนก็เป็นคนที่พูดเก่งแต่สิ่งที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่อาโรนพูดเก่งอย่างเดียวแต่สิ่งที่สำคัญก็คือพระเจ้าบอกว่าจะให้พูดว่ายังไงนะจะให้พูดว่ายังไง <coughs> ก็คือ พระเจ้าอยู่ด้วยตลอดการ ตลอดการรับใช้นะพระเจ้าทรงอยู่ด้วยตลอดการรับใช้ โมเสสมีข้ออ้างในการที่จะไม่ รับใช้พระเจ้า นะ มีข้ออ้างที่จะไม่รับใช้พระเจ้าแต่อย่างไรก็แล้วแต่โมเสสก็หนีการรับใช้ไม่พ้นนะหนีการรับใช้ไม่พ้น แล้วเราทั้งหลายทุกคนนะที่เป็นผู้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าในองค์พระเยซูคริสต์ เมื่อพระองค์จะทรงใช้เราในงานพันธกิจของพระองค์ เรามีข้ออ้างอะไรนะเรามีข้ออ้างอะไรที่จะปฏิเสธการรับใช้ที่พระเจ้าทรง ใช้เรานะทรงใช้เรา พระเยซูคริสต์ทรงเรียกสาวกสิบสองคน ทุกคนนะยินดีที่จะตามพระเยซูคริสต์ไปเพื่อรับใช้นะเพื่อรับใช้แต่ก็ หนุนใจเราทั้งหลายทุกคนว่าอย่าให้เราปฏิเสธในการรับใช้พระเจ้าอย่าให้มีข้ออ้างอื่นที่จะมาให้เราไม่มีโอกาสรับใช้พระเจ้าร่วมกันนะคะขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่เราในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ เราจะฉวยโอกาสในการรับใช้พระเจ้าทั้งที่มีโอกาสและไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสให้เราฉวยในการที่จะรับใช้พระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรทุกท่านให้มีกำลังขึ้นแล้วก็มี จิตใจมีพละใจในการรับใช้พระองค์อธิษฐานด้วยกันค่ะ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรด <coughs> ทรงใช้โมเสส ในการที่จะนำชนชาติของพระองค์ออกจากประเทศอียิปต์จากการเป็นทาสสู่ความเป็นไทยพระเจ้าทรงเลือกโมเสสในการที่จะรับใช้พระองค์แต่โมเสสก็ไม่มีความมั่นใจและปฏิเสธพระเจ้าพระเจ้าก็มีความอดทนและหาวิธีทางออกให้กับโมเสสในการที่จะรับใช้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนที่จะมีความตั้งใจในการรับใช้พระองค์เมื่อทรงใช้พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่ข้าพระองค์ทั้งหลายถึงแม้ว่ามีโอกาสก็จะฉวยโอกาสในการรับใช้พระองค์ขอพระเจ้าอวยพรให้แต่ละท่านมีความเชื่อที่เข้มแข็งมั่นคงและอยากจะ ทดแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านให้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆและพระเจ้าทรงโปรดที่จะเลี้ยงดูแต่ละท่านในทุกๆวันอย่างพอเพียงขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ